Hello everyone กลับมาเจอกันอีกครั้งใน Magic Awaken ตื่นรู้เวทมนต์ ในคลิปนี้เราจะพาไปผ่านด่านของฮิปโปกริฟระดับ A กัน ซึ่ง deck ที่เราจะใช้ในวันนี้ นั่นก็คือ deck นี้ การ์ดแต่ละใบทำหน้าที่ยังไงจะบอกคร่าวๆ ส่วนวิธีการเล่นจะบอกอีกทีตอนอยู่ในเกม การ์ดใบแรก การ์ดวาร์ปเดี่ยว การ์ดวาร์ปเดี่ยวนี้เอามาใช้เหมือนการ์ดวาร์ปหมู่เลย แต่ในกรณีที่หมู่ไม่ขึ้น เราต้องใช้การ์ดวาร์ปเดี่ยวไปก่อน แต่ถ้ามีการ์ดวาร์ปหมู่แล้ว ใช้การ์ดวาร์ปหมู่ได้เลย พาเพื่อนไปเล่นข้างบ้าน การ์ดนี้ก็คือช่วยในการ heal แค่นั้นเลย เอาแค่มา heal แล้วทำไมถึงไม่เอาการ์ด heal เพราะการ์ดนี้ ถ้าอยู่นอกระยะวง ก็จะทำให้ฮิปโปกริฟไม่เห็น แต่หลักๆก็มันมาเล่นกับเราอยู่แหละ ก็ถือว่าเป็นการ์ด heal ไปแล้วกัน หรือจะเอาการ์ด heal ไปแทนก็ได้ ส่วนการ์ดนี้โจมตี one hit ไม่ใช่ one hit โจมตีตัวละครตัวเดียว มันแรงอยู่แล้ว แล้ว cost มันน้อยด้วย ที่เราต้องเอาการ์ด2ใบนี้ เพราะว่า cost มันน้อย เพราะว่าหัวใจหลักของ deck เนี่ย ก็คือการ์ด3ใบนี้ การ์ด fear แล้วก็การ์ดวาร์ป ซึ่งการ์ดที่มี cost น้อย เราก็จะสามารถใช้ได้ออกไปเลย เพื่อที่เร่งหาการ์ดหัวใจสำคัญ ส่วน Incendio การ์ดสามัญประจำ damage อยู่แล้ว ใส่ไปเป็น damage การ์ดนี้ก็เป็น damage ส่วนหัวใจสำคัญของด่านนี้เลย การ์ด fear เอามา fear บอสลด damage ที่จะโดนเรา แค่นั้น ไม่ใช่แค่นั้น ขนาดนั้น ขนาดนั้นเลย ต้อง fear เพราะไม่ fear นี่คือ โดนทับขี้แตกขี้แตน แล้วก็คร่าวๆคือเราไม่ต้องพาบอสหนีหรือเราหนีบอส เราจะรับ damage นิดหน่อย ไม่ใช่นิดหน่อยหรอก ก็รับ damage ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องพาไปไหน ไปเล่นอยู่จุดเดียวก็พอ ให้วิ่งบริเวณนั้นก็พอ ไม่ต้องออกไปบริเวณอื่น การเล่นคร่าวๆก็ประมาณนั้น ส่วนตัวช่วย ลอตตี้ เราเอามาเพิ่ม mana ของเรา เพื่อที่จะเร่ง mana ให้เราสามารถใช้การ์ดที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนเพื่อจะหาการ์ดที่เป็นการ์ด key หลักของเราให้เจอ ส่วนคาซันดราเอามาใช้เป็น damage ต่อเนื่อง วางเอาไว้แล้วให้มันช็อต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 ส่วนวิธีวางประมาณวางตรงไหนในเกม จะมีให้เห็นอยู่ว่าใช้วางกันตรงไหน ส่วนการ์ดโรบิน จำเป็นไหม คิดว่าการ์ดใบที่ 3 นี่เอาเป็นการ์ดใบอื่นก็ได้นะ แต่โรบินเราเอามาให้อีกฝ่ายรับ damage ได้โดน damage แรงขึ้น แล้วก็โรบินก็จะช่วยตีด้วย ส่วนถ้าไม่ใส่โรบินใส่การ์ดอื่นได้ไหม ใส่ได้ การ์ดใบที่ 3 นี่แล้วแต่เราจะ create ถ้ามีการ์ดเฮอร์ไมโอนี่ใช้เฮอร์ไมโอนี่เลยจริงๆ นี่คือการแนะนำใช้เฮอร์ไมโอนี่แทนได้เลย ใช้เป็นใบที่ 2 หรือใบแรกก็ได้เฮอร์ไมโอนี่ดี การ์ดดี อาจารย์มักกอนนาเกาดีเหมือนกัน ใช้ได้เอามาย่อส่วนพวกลูกๆ แล้วก็ทำให้ลูกๆโดน damage แรงขึ้น ประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลย แต่ถ้าไม่มีการ์ดสีทองก็ใช้เป็นตามนี้ วิธีการเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันในเกม จะมีบอกวิธีการเล่นเอาไว้ ส่วนหน้าตา deck ประมาณนี้ ไปรับชมกันได้เลย กับวิธีผ่านด่านฮิปโปกริฟระดับ A Let's go ไปเริ่มเลย โอเคสำหรับวิธีการผ่านด่านนี้ นั่นก็คือเราจะใช้การ์ด warp ไปที่บ้านแฮกริดซึ่งเราดูมือกันว่ามือเรามีการ์ด warp หรือเปล่า ถ้าไม่มีการ์ด warp หมู่แล้วมีแค่การ์ด warp เดี่ยว ให้ warp เพื่อนที่อยู่ตรงกลางไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ spell จนกว่าจะเจอการ์ดหมู่ แล้วถ้าเจอการ์ดหมู่แล้วก็พาเพื่อนไปเล่นข้างบ้าน
Hello. Was that a colourful entrance?
ซึ่งบริเวณที่เราจะเล่นจะเป็นระหว่างตอไม้ตรงนี้เท่านั้น
I hope so. Augmente.
ส่วนเราจะให้เพื่อนอีก2คนไปเล่นที่ข้างบ้านแฮกริดซึ่งก็คือตอนนี้เควินมาอยู่ตรงนั้น ก็คือดีแล้ว แล้วในการสู้กับพวกลูกๆของฮิปโปกริฟก็คือเราจะใช้การ์ด
Incendio.
spell damage อย่างเดียว เราจะไม่ใช้การ์ด fear เด็ดขาด เพราะการ์ด fear เราจะเก็บไว้ให้บอสตัวใหญ่ ซึ่งตอนนี้ใช้ไปก็คือโลกกลายเป็นว่าพอบอสลงมาปุ๊บ
Augmente.
โดนเคลียร์ฟรี
I hope I was at least a little helpful.
และทีนี้ถ้าเพื่อนเรามันไปเลยกว่าประตูหน้าบ้านแฮกริดแล้ว
Incendio.
เราต้องไปรับเพื่อนกลับมา
Incendio.
ก็คืออันนี้เลย แหละ
Slide along apparition.
ปึ๊บปึ๊บเห็นปะผมจะให้เพื่อน เราจะให้เพื่อนเล่นที่ข้างบ้านแฮกริดส่วนเราจะเล่นระหว่างตอไม้ ส่วนเพื่อนจะสลบไปกี่รอบก็ช่างมัน แล้วทีนี้
Quite.
พอเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้การ์ด fear ทั้งหมดที่มีออกมา เพื่อนเราจะทำ damage ให้ไปในตัว เราใช้การ์ด fear อย่างเดียว มันจะช่วย save เลือดเราไปได้เยอะเลย แล้วพอหลังจากใช้การ์ด fear เสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยใช้การ์ด damage จนกว่าเลือดบอสจะเหลือต่ำกว่า 8,000 แล้วมันก็จะผ่านด่าน ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการผ่านด่านนี้ ส่วนอีกเกมหนึ่งที่จะไปให้ดูก็จะเป็นเกมที่ว่า ถ้าเรา เขาเรียกว่า warp ไปตอนแรกแล้ว แต่มันไม่ไปข้างบ้านแฮกิตล่ะ จะเป็นยังไง เราจะมีการเล่นยังไง ก็จะพาไปดูกันว่าเอ๊ะมัน warp ไม่ได้แบบ นี้นี่นาแบบที่ให้ดูคลิปแรกนี่จะเป็นยังไง อ่ะ มาดูมือก่อนว่ามือมีการ warp หมู่ไหม ถ้ามีการ warp หมู่พา2คนไปที่ข้างๆได้เลย แต่ในเกมนี้ไม่มี และผลก็คือ เพื่อนไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่เรามีการ warp หมู่ เอาคนหนึ่งมาข้างๆก่อน ได้ไหม อีกคนหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่เขาจะเดินมาเพราะว่าบอสมันอยู่ข้างนี้ และทีนี้เราก็จะใช้การ์ด spell เพื่อพาอีกคนอ่ะให้มาอยู่ข้างบ้านให้ได้ ตอนนี้เรามีการ์ดหมู่แล้ว ติ๊กจุดที่เรา warp ไปรับ เรียบร้อย แล้วทีนี้กับลูกๆอย่างที่เคยบอกกันก็คือใช้การ์ด spell damage อย่างเดียว ไม่ต้องใช้การ์ด fear เก็บการ์ด fear เอาไว้ แล้วก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ เคลียร์ไป เพื่อนล้มไปแค่ไหน เคลียร์ แล้วก็เราอย่าเล่นด้วยกัน ก็คือ อย่ามาอยู่ฝั่งเดียวกัน เพราะว่าเราจะโดน damage หมู่ทำให้
I hope I
จะ ไม่ผ่านหรือผ่านได้ยาก ซึ่งคือตอนเนี้ยเห็นปะ มันมากองกันเป็นหมู่ แล้วทีนี้อ่ะบอสลงมาแล้วใช้การ์ด fear แล้วพออยู่กันด้วยกันปุ๊บโดน damage หมด สิ่งเราต้องทำก็คือ พาเพื่อนไปอยู่ข้างบ้าน ส่วนเราจะเล่นตรงนี้คนเดียว อ่ะเรียบร้อย แล้วเราก็กลับมาจุดเดิมของเรา แล้วทีนี้ใช้การ์ด fear ได้ใช้การ์ด fear การ์ด fear หมดแล้วใช้การ์ด damage ตีบอสไปเรื่อยๆ จนกว่าบอสจะเลือดเหลือต่ำกว่า 8,000 ก็ผ่าน เรียบร้อย easy ง่าย ไปหาเล่นกัน นะ แล้วจะได้ผ่าน จะได้กุญแจทองมาเปิด โอเค?